น,นตัดผมแล้วกัข้าพเจ้าซือเมื่กห่าอันกันกกน,กนะนี่ข้าพเจ้าเองกับสตเต ตัดผมเนาะไปเปลี่ยนทรงผมใหม่เปลี่ยนราคาบ้านกันด้วยละฮาโกนหนอดโกนเข่าบุ้งหัวซิสิได้ทรงไหนมาหนิแต่ตัดผมเดี๋ยวไปฮอร์ลานตัดผมสิทายให้เบิกอีกรอบหนึ่งเนาะหลังจากตัดแล้วก็สิที่ทายเบิกอีกว่าเสีออกมาหกแบบใดนสิเป็นทรงยังตอนนี้กำลังยางยางไปอยู่สิกำลังยางไปหลานตัดผมเนี่ยตอนนี้ ยังมาท่าน,อนนอนอยู่เหลืองานมากผมยาวก็เลยสิไปตัดผมไปกินข้าวแล้วก็เลยสิไปตัดผมตอนนี้กำลังยางมาอยูอย่ตอนนี้อยู่ใต้คอนโดอยู่ในใต้คอนโดนั่กันยางไปลันตัดผมหาลัานตัดผมก่อน เยอะนะฮอดลานตัดผมสิถ่ายเบอร์อีกรอบหนึ่งแล้วพี่น้องฮอดหนาลานตัดผมนะเดี๋ยวตัดแล้วสิถ่ายเบอร์ฮอดไม่เลยแต่ตอนนี้ยังมีคิวอยู่มีคิวสระผมสระได้เนี่พี่น้องตัดแล้วหลังจากตัดเปน็นยังไหนพี่น้องโบุ้งโอวาโซ่ยัง ไอนนตัดผมอยากกันท้าพระเจ้าซื้อเมื่อไหร่มากันไดนน้างนาร้านนี้ก็เป็นร้านขายเครื่อง เครื่องแรงออกกำลังกายนะเครื่องแรงเครื่องฟิตเนสออกกำลังกายมันจะม่เส้นทางอันนี้ซิมงินเราครับพเจริญตัดผมแล้วนะเดี๋ยมทีท่ายตอ,อนงหนบ่ง ขายเสียงแดดทอดนี่ลิแดดทอดพี่น้อง,งนี่กำลังใหญ่นี่ครับเป็นร้านขายรถมือสองมออเตร์ไซค์มือสองแดดแดดแดดแห้งเหมืพี่น้องแดดอันนี้่ทะเลนี่ เด็เพียงเพียงเลยเยอที่ไทยรานทอดเขาให้เบืองนะมนเฮิร์นเขาโคบเขายัางนแหนะเยอแใย์เบือวันนี้เป็นรานรานขายเขาเขาทอดเขาโคบ,บ้านเฮา นคอนโดนะคอนโดที่คอยอยู่แค่ okay, นี้ก่อนไนดะ้พี่พน้อง